เลยนะครับ
เราตั้งได้เลยนะหมอโอเคเชิญค่ะ
โอเคครับครับไม่ไม่เชิญเชิญเชิญคุณผู้หญิงสิครับ
อ๋อ
ผมต้องเชิญคุณผู้หญิงสิ
อ๋อ
ครับ
โอเคอ่ะหลังตรงหน่อยค่ะ
ครับ ครับชิดไหมครับโอเคครับ
เบนชิเบนชิดเขา
ครับ
โอเคค่ะ
ครับ
นะแป๊บนึงนะ
จัดได้เลยค่ะใครจะจัดเลยค่ะเดี๋ยวมัน
จัด จัดก่อนไหมครับไม่ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนครับ
หลังตรงก่อนเลย
ดึงขึ้นหน่อยพ่อ
ขอบพระคุณนะคะ
เจ้าบ่าวก็หล่อมากเลย
โอ้ยขอบคุณมากครับ
เอ้ ย
ทำไมชมเจ้าบ่าวคนเดียว
ทำไมชมเจ้าแต่เดียวอ่ะพี่จักรีนไม่รักหนูเหรอพี่ต้องรักหนูหน่อยนะ
รักหมด รอดูเพื่อนเจ้าบ่าวเลยค่ะ
อ๋อเพื่อนเจ้าบ่าวเบนอยากจะบอกว่าเพื่อนเจ้าบ่าวแซ่บมากมี
มีครับมี
มี
เขาขายส้มตำเหรอคะ
มี <laughs> ใส่
ขาดผัดไทย
<laughs> ช็อต feel เลยนะ
เอาเลยอ่ะสวยแล้วยังนะ
โอเค
หลังตรงไหมหลังตรงไหม
พร้อมค่ะ
ครับ
โอเคค่ะก็
ค่ะ
ก็เริ่มเลยนะ
ครับ
เริ่มเองเลยเริ่มเองเลยเริ่มเองเลย
เบนเบนเริ่มเลยครับ
ก็วันนี้นะคะเบนก็ขอขอบคุณนะคะพี่ๆทุกๆคนมากๆนะคะที่มาร่วมยินดีนะคะระหว่างพี่แก๊ปกับเบนนะคะทั้งสองคนค่ะก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆนะคะที่ได้เจอกับพี่ๆทุกๆคนในวันนี้ค่ะ
ค่ะขออนุญาต
อืม
ครับ
เล่าเท้าความไม่เคยได้สัมภาษณ์ถึงที่มาที่ไปของความความรัก
ค่ะ
รัก
เนาะเออหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าแบบปิ๊งกันได้ยังไงอ่ะ
อืม ครับ
อ๋อปิ๊งกันได้ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ให้พี่แก๊ปเล่าดีกว่าเป็นฝ่ายชายบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างเนาะเพราะว่าเบนน่ะเล่ามาเยอะแล้วเล่ามาเยอะแล้วพูดเยอะแล้วขอให้เป็นผู้ชายบ้าง
อ๋อครับ ครับ ครับ
อืม
ก่อนอื่นสวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยครับที่อุตส่าห์เดินทางมาถึงพัทยาโรงแรม Royal Cliff และศูนย์ประชุม Peach ครับเพื่อมาแสดงความยินดีและอวยพรให้กับเบนซ์และผมขอบพระคุณมากๆเลยนะครับที่มาร่วมงานฉลองกับกับผมกับเบนซ์ครับ
อืม
ส่วนเรื่องความรักใช่ไหมครับ
ไปเจอกันได้ยังไง
เจอกันได้ยังไงเจอกันได้ยังไง
ครับอ๋อเจอเจอกันได้ไงก็เจอกันที่ทำงานนะครับพอดีผมเป็นเอ่อเอ่อผู้ถือหุ้นในบริษัทเครื่องสำอางชื่อมิเล่แล้วก็บริษัทนี้ก็ได้เอ่อขอให้คุณเบนซ์นะครับมาช่วยเอ่อถ่ายโฆษณาก็เลยมาเจอกันที่สตูดิโอครับเจอกันครั้งแรกก็เห็นว่าน้องเขาก็น่ารักมากครับก็เลยชวนมาเผื่อเขาอยากจะมาเที่ยวที่พัทยาครับ <laughs> ครับ
ก็คือจีบเลย
ความสนุกสนานครับความน่ารักครับ
ชอบ
เมื่อเมื่อกี่ปีมาแล้วนะคะ
โอ้หลายปีแล้วครับเอ่อประมาณห้าปีครับก็เลยมีสาเหตุที่เดี๋ยวให้เบนซ์บอกเกี่ยวกับเกี่ยวกับแหวนครับ
อ๋อที่ห้ากะรัตใช่ไหม
อืม อะไรนะคะพี่
ที่ห้ากะรัตเพราะคบกันมาห้าปี
ใช่ค่ะก็คือความหมายอันนี้แหละค่ะที่พี่เขาก็มีความรู้สึกว่าโอเคเหมือนให้ความสำคัญกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยต้องขอขอบคุณนะคะพี่แก๊ปค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับก็ขอบคุณเบนซ์เหมือนกันครับผมก็ดีใจมากๆเลยครับที่มีเบนซ์อยู่ในชีวิตแล้วก็รู้สึกว่าพระเจ้าก็ให้พรผมครับที่ให้ผมได้เจอคนดีๆน่ารักๆแล้วก็เบนซ์เป็นคนที่อย่างที่ผมบอกเมื่อวานครับเป็นคนที่จิตใจดีมากไม่ใช่แค่กับผมแต่แบบคนรอบข้างเขาใส่ใจแล้วก็คอยเป็นห่วงเป็นใยทั้งครอบครัวผม
ค่ะ อืม
เอ่อเพื่อนผมและโดยเฉพาะทีมงานผมด้วยครับเขาเป็นคนเห็นอกเห็นใจคนคือเบนน่ารักมากๆครับ
ตอนตอน
ครับ
อืม
ที่เจอกันนะคะเราเข้าไปจีบเขาเลยใช่ไหม
ครับ เอ่อก็ก็ค่อยๆเนียนๆนะครับ <laughs> พยายามพยายาม
เนียนเข้าไป ยังไงคะเนียนยังไงเอ่ย
smooth smooth เข้าไปอะครับแต่เขาก็ไม่ค่อยชอบผมเท่าไหร่นะครับตอนแรก
ไม่หรอกไม่หรอกคือครั้งแรกอะค่ะที่เจอกันนะคะเพราะว่าเราอะเหมือนเราไปทำงานก็นึกว่าแบบเอะคนผู้ชายคนนี้แบบเอ๊ะยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ใช้วิธีการหลอกล่อบอกว่ามาโรงแรมสิครับ
ไม่แต่
<laughs> เออ
เอา
ผู้ชาย
เนี่ย
เชิญเข้าโรงแรมเลยเหรอ
เชิญเข้าโรงแรมเลยจ้า
พามาเที่ยวพาครอบครัวมาเที่ยวครับมาเที่ยวมาเที่ยว
คือแบบจะ
รู้ไหมว่าเขาเป็นเจ้าของโรงแรมอ่ะ
ก็ก็อ๋อเพราะว่าเป็น
อะไรนะอะไรนะคะ
รู้ไหมคะว่าเขาเป็น
ตอนแรกอะไม่รู้ค่ะไม่รู้เลยเพราะว่าคือก็นึกว่าแบบพี่เขาอะทำงานอยู่ในสายงานตรงนั้นที่เขาแบบว่ามีหุ้นส่วนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอหลังจากนั้นเนี่ยก็เราก็เลยเหมือนกับอะเอ๊ะยังไงนะแล้วเขาก็บอกว่าเออเนี่ยมาเที่ยวโรงแรมสิตอนนั้นเราก็ตกใจว่าเอ๊ะไปโรงแรมไปโรงแรมอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็คืองงๆเหมือนกันว่าเออเขาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยแบบมาแนะนำตัวว่าเออเนี่ยพี่อะทำธุรกิจนี้อยู่นะอะไรอย่างเงี้ยอยากจะเชิญครอบครัวของเบนเนี่ยมาเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวเบนเองอะเบนก็เหมือนไม่ได้ติดต่อพี่เขาเลยค่ะในระยะเวลาแบบหายกันไปสามปีเนาะแล้วก็เพิ่งกลับมาคุยกันใหม่อะไรเงี้ยค่ะ
อ่าครับมิเล่ครับครับครับ อืมครับ ครับครับ ในห้าปีเนี่ยห้าปีครับ
ในห้าปีเนี้ยแหละค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็หลอกล่ออีกค่ะหลอกล่อในที่นี้ก็คือเราเนี่ยกำลังจะทำ
หรือเบนซ์หลอกล่อพี่ครับเนี่ยยังไงกันแน่ครับเนี่ย
<laughs> เบนเบนก็ไม่รู้ว่าใครหลอกล่อใครแล้วงานนี้
ครับ
ก็คือหลังจากนั้นเนี่ยคือตอนช่วงนั้นเนี่ยเบนกำลังจะทำธุรกิจของตัวเองด้วยที่เกี่ยวกับเครื่องสำอางค่ะก็เลยตัดสินใจก็เหมือนกับมีเพื่อนของเขาเนี่ยค่ะแนะนำมาอีกทีนึงบอกว่าเออเรามาเบนมาเรียนคอร์สหนึ่งไหมอะไรอย่างเงี้ยที่เกี่ยวกับการบริหารธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะใช้วิธีการหลอกล่อด้วยการวิชาการเข้ามากับเราตอนแรก
แป๊บนึงไม่ได้หลอกล่อนะครับคืออยากมอบสิ่งดีๆให้ไงครับ
อ่
เอ
มอบความรู้
า
อเออใช่ใช่
ให้ให้ไปเรียนหลักสูตรไม่ไม่มีคำว่าหลอกล่อครับเรามีแต่เจตนาดีๆให้กับคุณเบนซ์ครับ
โอเค โอเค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 
เสียใจมากนะพูดอย่างนี้
โอ๊ยไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเสียใจก็คือเจตนาดีก็คือแบบว่าอยากให้มาเรียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
เบนก็เออโอเคตัดสินใจอยู่ก็โอเคค่ะก็ก็ไปเรียนค่ะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยก็คือยังไม่ได้เจอพี่เขาเพราะว่าเหมือนกับตัวพี่เขาก็คือให้เพื่อนอะแบบเหมือนแนะนำมาอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยพอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็อ่ะเบนก็เรียนพอจะจบใกล้หลักสูตรแล้วอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนมาเรามาเจอกันอีกรอบนึงแล้วเขาก็เลยบอกว่าอ่ะ มาแบบมาคุยคุยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยลองมาศึกษาดูใจไหมอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องเปิดใจแล้วแหละด้วยอายุอานามของเราอะเนาะมันถึงเวลาแล้วที่เราไม่เปิดใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
คือ แฟนเจ้าบ่าวอ่ะปิ๊งเราเลยตั้งแต่แรกพบแต่ทำไมเราถึงได้แบบเอ้ยชัดใส่
ค่ะ เออเพราะกลัวค่ะเพราะว่าเรามีความกลัวเพราะว่าด้วยความที่เหมือนกับ ด้วยทั้งหน้าตาด้วยเนาะทั้งหน้าตาเขาก็ดีอ่าการศึกษาก็ดี
จิตใจก็ดีนะครับ
อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
<laughs> ต้องให้เครดิตเจ้าบ่าวบ้างนะครับ
<laughs> ก็แบบว่าก็ดีทุกอย่างเราก็แบบเอะกลัวแบบอันนี้คือพูดตรงๆเลยว่ากลัวว่าสาวเยอะหรือเปล่าเนาะกลัวว่าแบบจะคุยกันหลายคนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยยังไม่ได้เปิดใจก็เลย
<laughs> อื ม ครับ
<laughs> ทำไมพี่จักรินหัวเราะอย่างนั้นนะ คือ
เราแล้วพิสูจน์ยังไงพิสูจน์ยังไง
ก็ก็ก็ลองคุยไปเรื่อยๆค่ะพอเราลองคุยไปเนี่ยในตอนแรกที่ที่เราคุยกับพี่เขาอ่ะเขาจะมีความแบบจริงๆแล้วมันไม่เหมือนกับในสิ่งที่ที่เราคิดไว้อะว่าอุ๊ยน่าจะเจ้าชู้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็คือเป็นคนที่เรียบร้อยมากเรียบร้อยมากคือเหล้าเหล้าไม่ดื่ม
ครับอย่างอย่างที่อย่างที่สุภาษิตเขาบอกนะครับอย่าตัดสินหนังสือด้วยหน้าปกไงครับ
ค่ะ
อ่า
เออใช่ก็คือเหมือนแบบเหล้าเหล้าก็ไม่ดื่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะเที่ยวกลางคืนก็ไม่เที่ยวแต่เป็นคนที่เล่นกีฬาอ่านหนังสือแล้วก็เจอกันครั้งแรกก็คือแบบเรียบร้อยมากคือแบบนั่งนั่งนี่คือนั่งตรงๆนะแล้วก็เออเบนซ์ทานอะไรครับคือเป็นแบบเป็นประโยคแรกที่หนูแบบครับเอาอันนี้ไหมครับอันนี้ไหมครับหนูก็
ครับ ครับ ก็ต้องดูแลไงครับสุภาพบุรุษใช่ไหมครับเราก็ต้องก็ต้องถาม
เออแล้วแล้วหนูอ่ะหนูจะเป็นคนที่อย่างเงี้ยก็จะเป็นคน
ครับ
ซึ่งมันต่างจากเรา
แซว มาก
ทำไงอ่ะ
มันคนละขั้วกันเลยค่ะ คือเราจะเป็นอย่างนี้ ส่วนเขาก็จะจะเป็นแบบอีก feel หนึ่งเลย
ก็เลยเข้ากันได้ดีไงครับเพราะมีความไม่เหมือนกันไงครับใช่
อ่า
<laughs> ก็เลยก็เลยเหมือนกับว่าโอเคอะลองเปิดใจดูแล้วก็คุยกันไปเรื่อยๆเออพี่เขาก็แบบน่ารักดีแล้วก็เหมือนให้ความให้ความรู้ด้วยเนาะหนึ่งแล้วก็ <laughs> ให้ความรู้ <laughs> ให้ความรู้ไงให้เรื่องเกี่ยวกับวิชาการด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจด้วยแล้วก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่าอยู่กับเขาแล้วเรารู้สึกอุ่นใจเรารู้สึกแบบเหมือนเขาเป็นพ่ออะ คือแบบไม่ไม่
เฮ้ยไม่ไม่ถึงขนาดนั้นก็ได้นะครับเบน
ไม่ใช่อย่างนั้นคือคือเหมือนเราเป็นพ่อในที่นี้หมายว่าเป็นเพื่อนที่ดีเป็นแบบว่าช่วยกันอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่เป็นเพื่อนที่ดีแล้วก็ช่วยกันแนะนำไม่แต่แต่เบนเองเขาก็ช่วยผมหลายๆอย่างนะครับเพราะว่าเพราะว่าอยู่อยู่
ใช่พ่อคุณทูนหัวพ่อคุณทูนหัวพ่อคุณทูนหัว
ไม่แต่อยู่กับเบนซ์เองผมก็รู้สึกว่ามีหลายๆอย่างที่ผมก็ต้องทำแบบ
อืม
outside the comfort zone ไงครับเพราะว่าอยู่กับเบนซ์เองด้วยการที่คุณเบนซ์ก็เป็นนักแสดงแล้วก็ต้องออกกล้องออกอะไรอย่างเช่นผมเนี่ยก่อนหน้าเนี้ผมก็เป็นคนที่ขี้อายมากก็ค่อนข้าง introvert แต่พอได้รู้จักกับเบนซ์เนี่ยก็ทำให้ผมเก่งขึ้นในการเรื่อง public speaking ในการเอ่อเจอแบบพี่ๆสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ในการแบบคุยสัมภาษณ์ผ่านทางด้านกล้องก็ดีขึ้นครับแล้วเขาก็ช่วยผมด้วยครับในการเตรียมในการในการตรงนั้นครับ
แก๊ปรู้ไหมว่าความ perfect ของเราทำให้เบนไม่กล้าที่จะแบบ
โอ้ผมไม่ perfect หรอกครับไม่ครับผมก็คิดว่าเอ่อไม่กล้าที่จะยังไงครับ
ไม่กล้าที่จะเปิดใจตอนแรก
ไม่กล้าเปิดใจไง
อ๋อครับเพราะเขาเขาตัดสินหนังสือด้วยหน้าปกไงครับนั่นก็คือสาเหตุไงครับ
โอ๊ย
อันนี้คือความในใจของเจ้าบ่าว
อันนี้คือความในใจของเจ้าบ่าวเหรอใช่ใช่
สารบัญให้เขาอ่านตอนไหน
อะไรนะคะ
เปิดสารบัญตอนไหนคะ
เปิดสารบัญที่อ่านตอนไหนใช่ไหมคะจำได้เลยว่าเออรู้สึกดีกับเขาก็ตอนที่เหมือนเขา แนะนำให้เราไปเรียนเรียนบริหารธุรกิจค่ะแล้วก็มาเจอกันอีกรอบนึงแล้วก็
กับครอบครัวไงให้เกียรติคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย
รู้สึก ใช่ใช่แล้วก็แล้วก็เหมือนกับว่าเขาอะเหมือนพอเราคุยกันไปเรื่อยๆอะค่ะเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้ดูเป็นคนจริงใจแล้วก็จริงจังกับกับทุกๆเรื่องคือเหมือนกับเขาเป็นคนมีรายละเอียดอะค่ะแล้วก็ใส่ใจทุกรายละเอียดก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยอะเราลองเปิดใจกับกับพี่เขาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยมีความรู้สึกว่าอยู่อยู่ด้วยแล้วก็คุยด้วยแล้วก็รู้สึกแบบสบายใจแล้วรู้สึกอบอุ่นเหมือนที่เหมือนที่บอกพี่ๆไปก็เลย อะลองดูค่ะลองคุยกันดู
ความต่าง ความต่างต้องปรับจูนกันยังไงบ้าง
ความต่างจริงๆแล้วเนี่ยตัวเบนเองอะเบนถือว่าเบนเป็นธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ที่คบกับพี่เขาเลยค่ะคือเราอยากจะให้เขาคบในตัวตนของเราในในที่เราเป็นแบบเนี้ยคือถ้าเขารับเราไม่ได้หนูว่ามันก็ยากกับการที่เราจะใช้ชีวิตคู่แล้วก็ตัวพี่เขาเองเนี่ยเบนว่าเขาอะปรับเพื่อเบนอะเยอะมากเหมือนกัน
ก็ไม่ได้เยอะครับผมก็เป็นตัวของตัวเองอะครับแล้วก็ในการที่เบนซ์เนี่ยเขาคุณเบนซ์เนี่ยเป็นคนที่มีเหตุมีผลดังนั้นเวลาคุยกันเนี่ยเราก็ใช้เหตุและผลในการคุยกันตอนนั้นก็จูนกันได้ดีเห็นแบบสนุกสนานบ้าบออย่างนี้แต่จริงๆเขาก็มีสาระมากนะครับ
ก็ยัง <laughs> แต่แต่ว่าคือตัวตัวอีกอย่างหนึ่งอะค่ะที่เราคู่เราเนี่ยที่ที่เบนชอบในตัวพี่เขาก็คือความที่เขาเป็นคนที่พูดตรงแล้วก็ถ้าสมมุติว่ามีปัญหาหรืออะไรกันอย่างเงี้ยเขาก็จะเขาก็จะพูดเลยค่ะว่าเบนอันเนี้ยพี่ไม่ชอบนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าเออแบบเนี้ยดีเพราะว่ามันพอพูดจบเราก็ได้รู้แล้วอ๋อมันเป็นแบบนี้นะเราก็ปรับตัวเข้ากับหาเขาเขาก็ปรับตัวเข้าหาเราอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ครับ
แล้วผลงานต่างๆได้ดูไหมคะแบบว่าเวลานางเล่นแบบร้ายๆหรืออะไรเงี้ยแบบ
มันก็เลยจะจูนกันได้
อ๋อดู
เออ
มีร้ายมีแซ่บมีอะไร
ดูครับดูครับ
มีเอออะไรเงี้ย
แบบเนี้ยเราได้ดูบ้างไหม
อ๋อผมได้ประสบการณ์นั้นเองเลยครับเพราะว่ามันค้างจากที่เขาเล่นมาแล้วก็ตอนกลางคืนนะครับอย่างเช่นบางทีผมบอกเบนซ์ผมเหนื่อยจังเลยกลับมาทำงานเบนซ์เขาจะบอกพี่แก๊ปพี่แก๊ปนี่แค่เริ่มต้นนะ
นี่คือการเริ่มต้นเหรอ
<laughs> ครับครับไม่แซวเล่นแซวเล่นแซวเล่นครับแต่พอดีเขาก็มีการให้ผมช่วยด้วยครับในการที่แบบว่าแบบในการที่เขาท่องบทหรือในการที่ไปแสดงครับแต่ผม
อ๋อรับบทอย่างเงี้ยเหรอคะ
ไม่
แต่ผมเป็นคนรับมากกว่า
คือไม่ใช่ค่ะคืออย่างนี้คือเบนอะแบบถ้าเบนแสดงละครใช่ไหมคะแล้วเบนจะต้องมีแบบว่ามีเขาเรียกว่ามีคนต่อบทให้
<laughs> ครับครับ
ก็จะเป็นพี่เขาเป็นคนต่อบทให้
พยายามครับแต่ต่อได้ไม่ค่อยดีครับแต่ก็พยายามช่วยเขาให้ถึง
อะไรเงี้ย
แกปก็ต้องเอาบทมาอ่านแล้วก็มารับบทกับเบนซ์
ให้ถึงที่สุด ครับ
ใช่
อ่า
ก็ช่วยกัน
เรารู้เราโอเคเนาะ
ก็ก็จริงๆก็ดีสำหรับผมผมก็ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆครับอ๋อครับ
อืม
แล้วส่วนใหญ่บทที่รับคือบทอะไรคะ
ครับ ก็โดนทำร้ายมากกว่า
<laughs> ถูกกระทำเหรอ
<laughs> ครับถูกกระทำถูกกระทำ
จริงเหรอไม่หรอกไม่หรอกอย่างงี้
ไม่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 ครับไม่ครับ
อ่ะอาจจะล่วงเลยไปตอนขอเนาะ
ค่ะ
พอ
เออ
อืม
แต่งงาน
เอาแต่งงาน
ครับ
อืม
ณตอนนั้นคือ
ที่เมืองนอก
เล่า moment ให้ฟัง
ขอแต่งงานของเราเนี่ยถือว่าเซอร์ไพรส์ไหม
ครับ ก็เซอร์ไพรส์ระดับหนึ่งครับ
เซอร์ไพรส์ระดับหนึ่งคือเซอร์ไพรส์ยังไง
ครับๆ คือจริง ๆ ตอนแรกอยากจะขอ ส ที่สถานที่หนึ่ง แต่เนื่องจากสถานที่นั้นเป็นสถานที่ที่เก่าแก่มากนะครับ ก็เลยทางนั้นเขาก็เลยอาจจะแบบ อาจจะไม่ได้ ไม่ได้ให้อนุญาตในการที่เผยแผ่แบบรูปภาพ ก็เลยต้องเปลี่ยนแผน นั่นก็เลยยิ่งมีเซอร์ไพรส์ ก็เลยไปขอที่ ที่ Paris ครับ เพราะผมก็รู้สึกว่าที่ Paris เนี่ยก็คือเป็นเมืองที่ฝรั่งเศสก็เป็นเมืองที่โรแมนติกมาก ๆ ก็อยากที่จะเซอร์ไพรส์เขาที่เมืองที่โรแมนติกที่สุดอะครับ
อื
เบนไม่รู้มาก่อนเลย
ม อะไรนะคะ
ไม่ไม่ได้รู้
คือจริงๆอะค่ะเริ่มเริ่มแรกของเราเลยอะเรามีการแบบว่าคุยกันอยู่แล้วในในเบื้องต้นนะคะว่าโอเคเดี๋ยวถึงเวลาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าเดี๋ยวเนี่ยมันถึงเวลากับการที่เราจะใช้ชีวิตครอบครัวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เดินเดินอยู่เนี่ยแหละในในห้างห้างหนึ่งแล้วก็
ครับ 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 ครับ
บอกว่าไป เราไปดูแหวนกันดีกว่า
อ๋อ
<laughs> แล้วแล้วคำว่าแหวนตอนนั้นอะคือนึกว่าจะเป็นแบบอ c เซสซอรี่ของเขา
ครับ
แล้วเขาก็เลยแบบว่าไปนี่แหละร้านเพื่อนพี่เดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยแล้วก็เลือกเบนอยากได้คู่ไหนก็
ก็เซอร์ไพรส์ตรงนั้นเลยครับ
คือเซอร์ไพรส์คือจริงๆแล้วก็คือใช่ก็คือเซอร์ไพรส์คืออันนี้คือที่แบบว่าไปแบบอ่ะเบนเลือกเลยอยากได้อันไหนแล้วหนูก็ถามว่านี่เซอร์ไพรส์ตรงไหนเนี่ย
วงนี้
ผมกลัวว่าเดี๋ยวเลือกเดี๋ยวไม่ถูกใจเขา
เขา
ก็ให้เขาเป็นคน
เลือกเอง
สแบบเลือกเองไปเลยอะครับ
อ่า
ให้ถูกใจไปเลยครับ
ห้ากะรัตไปเลย
<chuckles>
เอาก็ห้าปีเลยไง
ครับ
เออ
ก็หันไปบอกเฮ้ยพี่วันนี้เราห้าปีพอดีเลยนะแล้วเขาก็เลยหันมาบอกว่าอ้าวก็ทางนั้นก็ห้าไปเลยอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ตอนแรกหมายหมายว่าคิดเป็นว่าเป็นของขวัญเป็นแบบครบรอบอะไรอย่างงี้ใช่ไห่ม
เออนะ ใช ครบรอบหรืออะไรแบบนั้นนะคะก็ไม่คิดว่าเขาจะแบบว่าโอเคมาถึงเวลาของเราแล้วที่จะใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน
ใช่ครับ
ในในในตอนที่เราตัดสินใจขอเบนซ์แต่งงานเรา
นี่ ค่ะ
ครับ
มีความคิดว่าอยากใช้ชีวิตคู่ร่วมกันแล้วแหละอะไรเงี้ยคือมันพร้อมแล้วใช่ไหมคะทุกๆอย่าง
คือ คืออันเนี้ยครับเคยมีศาสตราจารย์ท่านหนึ่งที่ผมนับถือมาก ๆ เขาเคยบอก
นี่ศาสตราจารย์แล้วนะ
ฟังแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งก่อน แป๊บ แต่คือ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 
โอเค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 
แต่คือแต่คือ แต่คือ แต่คือเขาพูดได้ ได้ดีมาก เขาก็บอกว่าถ้าจะแต่งงานกับใครอะครับ เอ่อ เลือก อย่าเลือกคนที่แต่งงานที่กับคนที่เราอยู่ด้วยได้ ต้องเลือกคนที่เราขาดเขาไม่ได้
ไอ
ผมก็รู้สึกว่ากับเบนซ์เนี่ยผมขาดเขาไม่ได้ครับก็เลยครับ
ทำไมอะคะ
ตายแล
เขินเหรอ
้ว
เปลี่ยนแล้วตัวเล็กตัวน้อยแล้วตัวเล็กตัวน้อยแล้ว
อะไรอ่ะแล้วแล้วอะไรที่ทำให้ขาดไม่ได้คุณสมบัติของเบน
ครับ ในการที่ความแตกต่างกันมากครับ แล้วเบนซ์เองเนี่ยในความน่ารักของเขา เขาทำให้ทุก ๆ วันของผมอะมีความสุข แล้วเขาก็คอยดูว่าทุก ๆ วันของผมเนี่ยเราจะมีแต่สิ่งดี ๆ ให้กันและกัน คอยช่วยกัน คอยเตือนกันนะครับ และทุก ๆ วันเนี่ยผมก็เห็นว่าเบนซ์เขาก็พยายามที่จะทำให้ผมมีความสุข แล้วก็มีเจตนาดี ๆ ไม่ใช่แค่กับผมอย่างเดียว แต่กับครอบครัวผมด้วยครับ และคนรอบข้างครับ
ประโยคเมื่อกี้ก็เลยทำให้สาวๆอิจฉาเบนไปแล้ว
อืม
เพิ่มขึ้นอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์
พูดจริงปะเนี่ย
จริง
อุ้ยตายแล้วหนูเขินเลยเนี่ยขอบคุณนะคะ
ครับ ครับ
โอ้
ขอบคุณเบนซ์เช่นกันครับ
เราฟังแล้ว
ขอบคุณเหมือนกันค่ะ
ครับ
เบนฟังเรารู้สึกยังไงบ้างเขาบอกเขาขาดเราไม่ได้
ก็รู้สึกดีค่ะ เพราะว่าตัวเบนเองเนี่ยก็อยากจะมีรักแท้เหมือนกับผู้หญิงทุกๆทั่วๆไปค่ะ แล้วก็เราก็ได้เจอรักแท้แล้ว
อืมขอบคุณครับ
เฮ้ย
อ่ะก็คือ
ก็รู้สึกดีใจ
มาถึงวันแต่งวันนี้เนาะก็คือมันจะมีพิธีจากเมื่อวานน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืม
เอายังไงบ้างคะพอเล่าให้ฟังหน่อยมี
พี่แก๊ปเล่าเลย
เออเบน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 เล่าเลยเบนเล่าเลยครับเบนเล่าเลยครับ
โบสถ์
เอาเหรอทำไมพี่แก๊ปไม่พูดล่ะ
อ่าเบนเล่าเลยครับ เบนอ๋อตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหมครับ
เออพี่แก๊ปพูดเลยพี่แก๊ปพูดเลยหนูเจ็บคอแล้วตอนนี้
อ๋ออ๋อโอเคโอเคครับครับพิธีเมื่อวานก็เริ่มจากแห่แห่ขันหมากครับแล้วก็ที่สนุกสนานมากครับแล้วก็อันนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆเจ้าบ่าวที่ช่วยผมสามารถผ่านแต่ละด่านได้นะครับเพราะว่าทางด้านเจ้าสาวเองเนี่ยแต่ละด่านเพื่อนเจ้าสาวแล้วก็เพื่อนเจ้าสาวได้วางแผนกันนี่แต่ละด่านยากมากเลยครับตั้งแต่ฟิสิกส์
เพื่อนเจ้าสาวค่ะเพื่อนเจ้าสาว
mathematics equation แล้วก็ไปถึงสุภาษิตไทยโอ้โหโดนแต่พอดีโชคดี
ภาษาฝรั่งเศสด้วย
ภาษาฝรั่งเศสด้วยครับแล้วก็โชคดีที่มีเพื่อนเก่งๆก็ช่วยผมในการผ่านทุกประตูได้เห็นทางด้าน wedding planner บอกว่าเป็นครั้งแรกที่เขาเห็นเหมือนกันว่าเจ้าบ่าวตอบถูกทุกข้อเลยครับ
อ๋อ
ครับครับก็ตั้งใจเต็มที่ผมก็พยายามจะ interact ให้เพื่อนๆเขาเข้ามาร่วมด้วยเวลาแบบไปแห่ขันหมากเพื่อจะได้ให้บรรยากาศมันสนุกสนานนะครับหลังจากนั้นก็มีพิธีโบสถ์เพราะผมเป็นคาทอลิกครับครับ ครับแล้วก็มีเลี้ยงฉลองตอนกลางคืนสำหรับเพื่อนๆที่มาร่วมงานวันที่เจ็ดเพื่อมาขอบพระคุณพวกเขาที่มาร่วมงานเพราะก็มีเพื่อนๆที่แบบเอ่อเรียนกับผมตั้งแต่ผมอายุแปดขวบผมไปอังกฤษตั้งแต่อายุแปดขวบก็มีเพื่อนๆจากเมืองนอกตั้งแต่ผมอายุแปดขวบเก้าขวบอะครับเขาก็มาบินมาร่วมงานด้วยก็เลยมีมีงานเมื่อคืนเพื่อขอบคุณเขาครับ
อืม อืม
ครับ
มาฉลองสมรสวันนี้
ใช่ค่ะแต่ว่าตัวเบนเองเนี่ยก็คือเหมือนก็รู้สึกดีใจนะคะที่แบบว่าได้เข้าพิธีนะคะเกี่ยวกับศาสนาคริสต์ใช่ไหมคะก็รู้สึกแบบ
ครับครับ ครับ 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 เซนอะไรนะครับ
รู้สึกนินิโคลัสดูฟู
อ๋อ
ต้องมี saint
<laughs> นี่คือ Saint Saint name ครับ Saint name
นี่คือ saint name ของของพี่แก๊ปค่ะซึ่งเรา
ครับแต่เบนเขาน่ารักมากเขาพยายามท่องบทเอ่อที่จะเตรียมพร้อมสำหรับเข้าเข้าพิธีโบสถ์ครับโอ้เตรียมหลายเดือนเลยครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณเบนมากๆครับ
เข้าพิธีโบสถ์ค่ะ ใช่ ค่ะก็ก็รู้สึกแบบว่าประทับใจค่ะแล้วก็คือเหมือนเหมือนเราแสดงละครเราก็เหมือนนั่นคือละครแต่ใช่ก็คือเข้าฉากบ่อยเกี่ยวกับการแต่งงานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เข้าฉากบ่อยแต่ตอนเนี้ยมันคือชีวิตจริงของเราทั้งคู่แล้วอะไร
เขาฉากบ่อย
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะมันก็รู้สึกแบบตื่นเต้นมากๆค่ะในในแต่ละพิธีนะคะตั้งแต่พิธีหมั้นพิธีโบสถ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้รู้สึกแบบตื่นเต้นทุกทุกทุกงานนะคะที่จัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมแล้วก็การการที่เราจะมีครอบครัวเนาะมันก็ไม่ได้เหมือนละครในความรู้สึกของเบนซ์นะคะเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยจุดจุดเนี้ยของเราสองคนแล้วก็วันนี้ของเราสองคนมันคือการเริ่มต้นการใช้ชีวิตคู่ค่ะมันไม่ใช่มันไม่ใช่แบบว่า ละครที่แบบ เออจบอันนี้คือ happy ending อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันทุกๆวันน่ะมันจะต้องมีการปรับไปเรื่อยๆของเราทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันดีบ้างร้ายบ้างแต่ก็อยากจะให้พี่แก๊ปจับมือหนูไว้ทุกๆวัน
ครับครับ เราสู้ไปด้วยกันครับสู้
<laughs> ค่ะ
นะ
ไปด้วยกันครับครับครับ
ใช่ใช่
อันนี้
ผจญภัย
อืม
คือคำมั่น
ไปด้วยกัน
อันนี้คือคำมั่นสัญญาอย่างหนึ่งหรือเปล่าคะว่าแบบจับ
ค่ะ เบน เบนมีความรู้สึกว่าเบนไม่อยากจะให้คำมั่นสัญญาอะไรเลยค่ะในตัวเบนเองนะคะเบนอยากจะให้ทุกอย่างเนี่ยมันคือการกระทำที่ทำไปในทุกๆวันแล้วก็อยากให้พี่แก๊ปอะยิ้มได้ทุกวันในสิ่งที่พี่แก๊ปอยู่กับเบนค่ะแค่เนี้ยเบนก็มีความสุขแล้วจริงๆอืม
มือกันแน่นๆนะ แล้วแก๊ปอะคะเราแบบเรามีคำมั่นสัญญาอะไรให้เบนไหมหรือว่าแบบบอกอะไรกันบ้าง
ครับ ก็นี่ผมว่าก็เป็นคำมั่นสัญญาแล้วนะครับในในแหวนนี้อย่างที่เอ่อพระท่านได้ได้เทศน์ไว้เมื่อวานนะครับก็ต้องอยู่ดูแลกันรักกันแล้วผมก็ได้คำมั่นสัญญาในที่ที่โบสถ์แล้วครับว่าผมเองก็จะพยายามให้ดีที่สุดในการที่ดูแลเอ่อน้องเบนเอ่อคุณเบนซ์แล้วก็ครอบครัวของของคุณเบนซ์นะครับแล้วก็จะพยายามให้ทุกๆวันเรารักกันมากขึ้นมากขึ้นทุกๆวันนะครับเหมือนกับเรื่อง fifty First Date ให้แบบแต่ละวันเนี่ย
อืม
ให้หวานแล้วมีเซอร์ไพรส์ทุกๆวันครับ
อืม
แล้วจะมีวิธีเติมหวานกันยังไงที่แบบว่าทำให้คู่เรารักกันมากขึ้นทุกวัน
โอ้นี่ผมบอกไม่ได้เลยครับต้องเซอร์ไพรส์สิครับต้อง
อ่า
เออ
เซอร์ไพรส์เขาสิครับผมบอกไม่ได้เลยครับ
เพื่อเป็นเคล็ดลับไง
ไม่มันเป็นเคล็ดลับไงถ้าสมมติว่าคนอยากรู้ไหนไหนเอาไหนไหนบอกหน่อยซิว่า
อ๋อครับ อ๋อเขาต้องหาเคล็ดลับของเขาเองครับอะนะ
อ๋อ ของใครของมันเนาะ
<laughs>
<laughs> ครับครับ
ค่ะ
เขามีมุมเซอร์ไพรส์เก่ง
ไม่มีเลยค่ะ
<laughs> มีสิ
หนูตอบ หนูไม่เราเราเราต้องพูดความจริง
ในการที่ไม่มีคือมีไงครับมันมี twist ไงมี twist ไงมี twist
คือคือเขาเป็นคนที่อันเนี้ยคือข้อดีเหมือนกันค่ะที่แบบว่าอาจจะเซอร์ไพรส์ไม่เก่งแต่เขามีความจริงใจที่ให้ทุกวันคือถ้าอันไหนที่เขาสัญญาแล้วว่าเขาอยากจะทำให้
รักษาคำพูดอา
เขาก็ใช่ใช่คือการสัญญาด้วยแล้วก็รักษาคำพูดด้วยคือเขาก็จะทำให้จริงๆแต่ถ้าอันไหนที่บอกเบนซ์อันเนี้ยพี่อะยังทำให้ไม่ได้นะก็เอาเข้าใจค่ะอะไรเงี้ยคือคือมันไม่ใช่แบบว่าการที่คนเราอะพูดไปเรื่อยๆแต่ว่าการกระทำมันไม่ได้ทำอะแบบนั้นมันก็มันก็ไม่น่ารักเบนมีความรู้สึกแบบนั้นนะคะแต่ว่าตัวพี่เขาเองเนี่ยเขาจะเป็นคนที่พูดคำไหนแล้วคือเขาทำได้จริงๆแล้วก็คำนั้นจริงๆค่ะอืมเบนก็เลยมีความรู้สึกว่าคนคนนี้แหละที่ที่เรารู้สึกมั่นใจแล้วก็มั่นคงในชีวิตของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเขามีความเป็นผู้นำคือผู้นำแบบผู้นำจริงๆอะเพราะว่าเราอะคือเรารู้ตัวอยู่แล้วว่าตัวเราอะจะเป็นคนที่จะเป็นคนที่เล่นๆอะแล้วก็จะเป็นคนที่แบบสบายๆเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีคนหนึ่งที่คอยมาเบรกเรา มันจะทำให้เราแบบเหมือนไปคู่กันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ใช่
มี moment น้ำตาไหม เมื่อวานในพิธีต่าง
ใจ
อ๋อม
ๆซึ้ง
คุ
ี
ใจร้องไห้
ณมีคุณแม่นะครับคุณแม่
มีคุณแม่คุณแม่พี่แก๊ปค่ะที่แบบว่าอวยพรเราตอนที่แบบว่าของขวัญรับไหว้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีแบบมีน้องญาติของเบนซ์ด้วยอะไรเงี้ยค่ะที่พูดเพราะว่าในตระกูลเนี่ยทั้งตระกูลณนครก็คือเบนซ์คนเดียวที่ได้แต่งก่อน
ครับ ครับ อืมครับ
<laughs> ก่อนหลานๆก่อนทุกคนก็เลยแบบว่าทุกคนก็จะเป็น moment ที่แบบอบอุ่นอะไรเงี้ยค่ะในวันนั้น
แล้วคุณแม่ผมนี่ผมผมเองก็ยังไม่เคยเห็นท่านน้ำตาออกเลยครับเพราะคุณแม่เป็นใจผู้หญิงเหล็กอะครับใจเหล็กแต่วันนั้นก็ก็เห็นว่าท่านก็น้ำตาไหลครับก็ซึ้งมากครับ
อืม อืม ใช่ใช่ท่านท่านก็แบบว่าซึ้งมากค่ะท่านก็แบบว่าลูกชายคนเล็กเนาะ
ครับ ครับ
ออกเรือน
อ่า
ครับ
<laughs>
เนาะฮันนีมูนกับทายาทอะไร
ฮันนีมูน แล้วก็เรื่องมีลูกด้วยค่ะ
อืม
ครับ
เบบีเริ่มเลยไหมคะต้นปี
ครับ อ่าเรื่องฮันนีมูนเดี๋ยวอาจจะเป็นปีหน้าครับกำลังดูกันอยู่ว่าว่าที่ไหนอะครับส่วนเรื่องครอบครัวก็จะพยายามเลยครับครับ
อยากมีลูกชาย
ครับอยากมีจะพยายามจะพยายามให้ดีที่สุดอยากมีอยากมี
ผู้ชายกี่คนอะไรเงี้ยลูกชายลูกสาวเออ
อ่ะอันนี้ อันนี้คือเริ่มเลยใช่ไหมคะเบนใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
เริ่ม
ก็คือปล่อยเลย
สำหรับผมมาเริ่มเลยครับแต่ต้องถามเจ้าสาว
ก็ก็คือพี่แก๊ปมาพร้อม
คือแล้วแก๊ปอยากได้ลูกชายลูกสาวคะ
ผม
ถามถามเบน
ได้ทั้งคู่เลยครับ
ถามเบนเบนเริ่มทุกวัน
อ่ะแล้วเป็นอยากได้ลูกชายลูกสาว
อะไรนะคะ
อยากได้ลูกชายลูกสาว
ทั้งคู่เลย
เออเบนดักได้ทั้งคู่เลยค่ะยังไงก็ได้ผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้ค่ะ
เบนบอกไม่ได้อยากได้ฟุตบอลทีม
จริงๆอ่ะ
เนาะจริงเหรอ
<laughs> จากคุยคุยกับพี่แก๊ปบอกว่าพี่แก๊ปหนูอ่ะเนี่ยถ้าหนูมีลูกอะหนูขอสิบสองคนได้ไหม
<laughs> ฟุตบอลทีม
แต่ด้วยอายุอานามคงไม่ไม่ทันแล้วแหละถ้าสิบสองอ่ะเราต้องแต่งอายุตั้งแต่เดี๋ยวยี่สิบห้า
ครับ อ่าฮะครับครับ
ถึงจะทัน
ครับ
ใช่ที่มาของลูกนางสิบสองเลยเนี่ย
อะไรนะคะ เออนางสิบสองใช่เลี้ยงกันไปเลยสิบสองคนอะไรอย่างเงี้ยเลี้ยงกันแบบว่าให้วิ่งกันให้เต็มอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ดีไหม
อันนี้คือเบนพร้อมแล้วเลยใช่ไหมคะ
อืม
เนาะแล้ววงกงวงการว่า
ยังทำอยู่ค่ะยังไม่หายไปไหนนะคะทุกคนยังรักวงการบันเทิงอยู่ใช่ค่ะยังยังอยากทำงานอยู่ค่ะแล้วก็ตอนนี้อยากให้วงการบันเทิงของไทยนะคะช่วยสนับสนุนกันให้ดีขึ้นกว่านี้หน่อยเพราะว่าช่วงเนี้ยค่ะคือละครไม่มีให้เล่นเลยอะยังไงวน
เป็นเจ้าสาวแล้ว
เอา
เจ้าสาวแล้ว
เอาเหรอเหรอ
เออมี
ตายแล้วคือไม่คืออยากทำงานค่ะทุกคนก็เลยก็เลยอยากจะเล่นละครอยู่เหมือนเดิมนะคะแต่ว่าตอนเนี้ยคือทุกคนเงียบหมดทุกคนเลยเนาะน่าเหนื่อยใจเหลือเกินแล้วก็เลยทำให้
ฝากเขาด้วยครับให้เขาไปเล่นละครด้วยครับ
เธอเป็นสะใภ้เจ้าของโรงแรมแล้ว
อะไรนะคะ
ครับครับ
เป็นสะใภ้แล้ว
ไม่ไม่เป็นไรค่ะเซอร์ไพรส์แต่ว่าเราก็ต้องทำงานอยู่ดีค่ะเพราะว่าเราแยกกันทำงานค่ะตอนนี้เพราะว่าเบนก็มีธุรกิจของเบนด้วยที่เป็นเครื่องสำอางนะคะใช่ก็ของเขาเขาก็ทำไปก็เราอย่าไปเบียดเบียนเขาเราก็เป็นผู้หญิงที่สวยแล้วก็มีความรู้มีฉลาดเราต้องหาเงินด้วยตัวเองค่ะเราต้องหาเงินด้วยตัวเองนะคะทุกคนเออ
ครับ
ทำทำให้แก๊ปยัง
เนี่ยแหละ
open หมายถึงว่ายัง open ให้ให้เบนทำงานในวงการได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เบนตอบให้เบนตอบให้เสียงเลยไหมเชิญไปทำงานเลยค่ะคุณเบนครับใช่ไหมเอาตอบตอบพี่เขาหน่อยตอบ
ได้ครับ ใช่ๆก็ตามที่เพนพูดอะครับครับครับ
แล้วแล้วเป็นปกติอยู่พัทยาหรืออยู่กรุงเทพ
หนูอยู่พัทยาค่ะก็คืออยู่อยู่ช่วงช่วงช่วงที่เนี้ยแหละค่ะจะแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าปกติโดยหลักแล้วถ้าใช้ชีวิตครอบครัวจริงๆอ่ะก็ก็คงย้ายมาอยู่พัทยาเลยเป็นหลักค่ะเพราะว่าอยากให้มันเป็นครอบครัว
แล้วเราช่วยงานโรงแรมของคุณเจ้าบ่าวยังไงบ้างคะ
อย่าไปช่วยเขาเลยค่ะให้เขาทำของเขาเองเถอะเนาะแยกกันทำงานดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะเราแยกกันเถอะเลย <laughs> ไอ้เรื่องทำงานนะแต่อย่างอื่นเราไม่แยกนะคะหนูเกาะเขาไปแล้วค่ะ
จดทะเบียนยังจดทะเบียนยังคะ
ครับ
ว่าคุยกันเมื่อไหร่ยังไง เลิกมี
เรายังไม่ได้ดูกันเลยค่ะเดี๋ยวต้องคุยกับเขาก่อน
อ่าครับครับเดี๋ยวต้องไปดูครับครับ
ดูเลิกษ์ก่อนค่ะเดี๋ยวให้เขาดูก่อนว่ายังไง
ครับ
คือคิดอยากจะใช้นามสกุลทางฝั่งชาย
พี่ให้หนูพี่อยากให้หนูใช้ป่ะนามสกุลพี่อะ
ใช่สิครับ
<laughs> ค่ะก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาไปดูเลิกษ์ก่อนค่ะว่าจะเป็นวันไหนยังไง
ครับครับ ครับครับ
ค่ะ
อ่ะฝากถึง
อืม
อะไรนะ ยังไง ฝากถึงแฟนๆที่แบบว่าร่วมยินดีไงอวยพรบางคนไม่ได้มาอะไรอย่าง
ครับครับ
ไม่ได้
เงี้ย
ได้ออกออกเจ้าออกเรือนแล้ว
มา ออกแล้วออกเรือแล้วให้ให้ให้พี่แก๊ปเลย
อ่ะให้เบนให้เบนให้ไม่ไม่เบนไม่เบนอวยพรเลยครับเบน
พี่แก๊ปอวยแบบอวยพร
ไม่เบนดีกว่าเบนเบนดีกว่าเบนดีกว่าเบนดีกว่า
อ่ะ
ไปช่วงค่ะเบนเจ็บคอเบนเจ็บคอ
เบนเบนก่อนเลยครับต้องสุภาพสตรีก่อนครับสุภาพสตรีก่อนครับ
เบนเจ็บคอ
อ๋อไม่เจ็บคอ
เออ
ไม่เจ็บคอ
อันนี้การไฟฟ้ามาทั้งยวงเลยนะช็อตเก่งเก่งช็อตมาก
<laughs> ช็อตนี้มาทั้งช็อตเลยใช่ไหม
เออช็อตช็อตเวอร์
ก็ก็ยังไงนะฝากอะไรนะเอาใหม่สิ
ฝากถึงแฟนๆ
อ๋อแฟนแฟน
แฟน
บางคนไม่ได้
คลับใช่ปะ
แฟนครับ
มานี่ไลฟ์สดให้อยู่เออ
ทุกคนแหละทุกคนทุกคนที่ร่วมอวยพร
คน
ครับครับ
อ๋อ
ยินดีคอมมงคอมเมนต์อะไรอย่างนี้
ขอแป๊บนึงนะคะเช็ดเหงื่อนิดนึงเหงื่อแตก ก็
เอาดีๆเราเป็นดารา
ขายสวยขายสวยก่อนเอาใหม่
เอา
เออ
เอาใหม่เออ
เราสวยโอเคเอาแบบแบบโอเคโอ
ครับ
อ่ะหนึ่งสองสาม
เคค่ะ ค่ะยังไงก็ฝากเอ่อแฟนคลับทุกๆคนด้วยนะคะที่ให้กำลังใจคู่ของเรานะคะเพราะว่าทุกคนก็เบ้นอ่านคอมเมนต์ทุกคนแล้วล่ะค่ะว่าทุกคนก็มาแสดงความยินดีกับเบ้นนะคะก็อยากให้ทุกคนยิ้มมีรอยยิ้มไปกับงานฉลองของเบ้นด้วยนะคะยังไงก็ฝากติดตามทุกๆอย่างของเบ้นด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นละครนะคะหรือว่าธุรกิจเครื่องสำอางนะคะยังไงก็ฝากด้วยค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
เดี๋ยวให้ยืนเดี๋ยวให้
ได้
ยืน insert นิดนึงได้ไหมคะเอา
ได้เลย
ได้ครับ
หวานๆค่ะเป็นดาราค่ะ
ค่ะ ได้
ครับอ่ะยืนครับ
โอเค
ยืนเลยไหมยืนได้ไหมยืนได้ไหมครับ
ได้ อาจ้าจ้า
อ๋อครับมาเดี๋ยวช่วย
จ้าได้ได้ได้
แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยนะ
อุ้ยตายแล้ว
อ๋อครับ
โอเคโอเค
เดี๋ยว
มา
อ่ะจุ๊บใหม่เลยครับผมเริ่มเลย
อาจุ๊บไปเลยเหรอ
อ่ะตกลงตกลงเออ
ค้างไว้ค้างไว้ ค้างไว้ครึ่งชั่วโมงนะครับ
โอเค
ยังค่ะยังยังได้ไม่ครบค่ะ
เอาเปลี่ยนเอาเอาเปลี่ยนสักหอมแก้ม เออบอกว่าโชว์เพชรหน่อย
เออ
เสร็จแล้วมองตรงกลางนะคะ มองตรงกลางครับผมตรงนี้นะ
ค่อยไล่มือถือไป
ฝั่งนี้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
ขอน้องเสื้อชมพู